ล่าสมิง ตอนจบ สวัสดีครับ พรานอาจพรานผุยและทิดสุขหลังจากตามไปส่งคณะของลุงชุมที่ช่วยกันหามศพของทิดจานกลับบ้าน จนพ้นเขตป่าอันตรายแล้วก็พากันหวนกลับเข้ามาในป่าอีกครั้ง โดยกลับมาพักค้างคืนที่ห้างเก่าที่ได้พากันพักในคืนที่ผ่านมาเพื่อจะใช้เป็นจุดเริ่มต้นในการออกตามล่าเจ้าเสือสมิง ซึ่งคาดว่า มันจะต้องหมกตัวอยู่ในอาณาบริเวณของป่าเขตนี้ และเข้าใจว่า มันจะต้องคอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของพวกเขาอยู่และหาโอกาสที่จะเข้าจัดการกับพวกเขาอยู่ตลอดเวลาเป็นแน่ ดวงตะวันลับหายไปนานแล้วสองทุ่มเศษๆพระจันทร์เสี้ยวกำลังเผยโฉมพ้นยอดไม้ออกมา เสียงนกกลางคืนส่งเสียงแวกแวกเมื่อตกใจตื่นกลุ่มคนที่กำลังนั่งสังเกตการอยู่บนห้าง เสียงจักจั่นและลองในประชันเสียงกันอยู่เซ็งแซ่ปานประหนึ่งคอนเสิร์ตประโคมไพร พรานอาจนำมีดหมอออกมาจากเอวพรางนึกถึงครูอาจารย์ผู้ได้มอบให้เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมา ก่อนจะยกขึ้นเหนือหัวและคิดว่า อาจจะได้ใช้กับเจ้าเสือสมิงตัวนี้เป็นครั้งแรกตั้งแต่ได้มา แล้วนั่งหลับตาเหมือนจะทำจิตให้นิ่งอยู่ในสมาธิ พรานผุยนั่งสังเกตสภาพแวดล้อมอยู่พักหนึ่งก่อนจะหันกลับมาถามพรานอาจว่า เท่าที่ข้าสังเกตดูสภาวะโดยทั่วไปแล้ว คืนนี้เราคงจะได้นอนหลับพักผ่อนสนิทนะ เจ้าเสือตัวนั้นน่ะคงจะยังรอดูท่าทีอยู่นะพรานอาจว่าไหม พรานอาจยังคงนั่งนิ่งแต่ได้ตอบออกมาว่า ข้าก็คิดเช่นนั้น แต่ก็คงประมาทไม่ได้หรอก เพราะข้าว่า เจ้าเสือสมิงตัวนั้นน่ะ มันก็คงจะหาโอกาสเล่นงานพวกเราอยู่เหมือนกัน ทิดสุขนั่งฟังอยู่ข้างๆแล้วขยับเข้ามาพร้อมกับเอ่ยถามเหมือนจะมีความสงสัยค้างคาใจมานานแล้วว่า เสือสมิงตัวนี้มันเป็นคนหรือเป็นสัตว์ล่ะพรานอาจหรือว่ามันเป็นผีหึ พรานอาจหันมามองทิดสุขเล็กน้อยแล้วหันกลับไปทอดสายตาสำรวจสภาพรอบกายก่อนจะพูดออกมาว่า มันไม่ใช่คนดอกนะ แต่มันเป็นสัตว์ที่มีวิญญาณของคนที่มันได้กินเข้าไปนั่นน่ะสิงอยู่ เพราะเท่าที่ข้าได้สังเกตการไปการมาของมันแล้วไม่น่าจะเป็นเสือสมิงที่เกิดจากคนที่ใช้วิชาอาคม หรือที่คนเรียกว่าสมิงอาคมนั่นน่ะ อืม แล้วที่เห็นในคืนนั้นน่ะ ข้าก็เห็นเป็นคนชัดๆนี่ แล้วมันกลายร่างเป็นเสือได้อย่างไรล่ะพรานอาจข้านี่งงจริงๆยังไม่ทันที่พรานอาจจะพูดออกมาพรานผุยซึ่งนั่งฟังอยู่นานจึงได้พูดออกมาว่า ไอ้ที่เราเห็นมันเป็นคนนั่นน่ะมาเรียกพวกเราในคืนนั้นน่ะ มันเป็นวิญญาณที่สิงอยู่ในร่างของเสือตัวนั้น มันคงจะกินคนมาเยอะ เพราะเสือสมิงประเภทนี้ยิ่งได้กินเนื้อของคนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้มันมีพลังอำนาจมากเท่านั้น ทิดสุขยิ่งฟังก็ยิ่งอยากจะรู้จึงอดที่จะถามออกมาอีกไม่ได้ว่า แล้วเราจะจัดการกับมันได้อย่างไรล่ะขนาดพวกเราพากันสาดกระสุนเข้าใส่ขนาดนั้นน่ะก็ยังไม่เห็นเลือดของมันเลยสักหยด แม้บาดแผลเพียงเล็กน้อยก็ไม่เห็นมี พรานผุยหันไปมองพรานอาจก่อนจะพูดออกมาว่า ก็นั่นแหละคือปัญหาละ แต่เรื่องอย่างนี้นะอาถรรพ์ต้องแก้ด้วยอาถรรพ์นะจะแพ้ชนะก็อยู่ที่ว่า ใครจะมีอาถรรพ์เหนือกว่ากันนั่นแหละ ทิดสุขทำหน้าเลิกหลักก่อนจะพูดออกมาอีกว่า ถ้าแบบนี้ข้าก็หมดสิทธิ์ที่จะจัดการมันได้น่ะสิ ยังไม่ทันที่พรานอาจหรือพรานผุยจะพูดอะไรออกมาอีกก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้หักดังปอแปะมาทางด้านตะวันตกของลำห้วย ซึ่งทำให้เสียงสนทนาเงียบลงในทันใด แล้วต่างก็หันหน้าจ้องเขม็งไปทางต้นเสียงที่กำลังใกล้เข้ามา ร่างของชายลึกลับที่เห็นในคืนแรก กำลังมุ่งตรงเข้ามา สักครู่ก็มาหยุดอยู่ใต้ห้าง ท่ามกลางสายตาทุกคู่ที่จ้องดูแบบไม่กระพริบตาพร้อมกับยกปืนเล็งเข้าใส่ ก่อนจะได้ยินเสียงทักขึ้นมาว่า นึกว่าจะพากันกลับไปเผาศพเจ้าคนนั้นเสียอีกยังห่วงข้าอยู่นะ <laughs> อย่าหวังว่าจะเห็นศพข้าเลยนะ ว่าแต่พวกเจ้านั่นเถอะ คราวนี้ อาจจะไม่มีใครได้หามศพกันละนะ ยินดีต้อนรับดวงวิญญาณที่จะไปรับใช้ข้าเป็นรายต่อไป <laughs> พอชายลึกลับนั้นพูดขาดคำเสียงปืนทั้งสามกระบอกก็ก้องสนั่นออกมาเกือบจะพร้อมกัน แต่ก็ช้ากว่าชายลึกลับที่กระโจนแผลออกไปในร่างของเสือโคร่งลายพาดกลอนมุ่งไปทางทิศตะวันตกของลำห้วยเหมือนจะหลอกล่อไปในที เอาไงดีพรานอาจ พรานผุยหันกลับมาขอความเห็นทำท่าเหมือนจะลงจากห้างเพื่อจะตามไปซึ่งพรานอาจได้รีบร้องห้าม อย่าตามมันไปเลยในยามเช่นนี้จะเสียทีแก่มันได้ง่ายรอให้สว่างก่อนเถอะค่อยตามแกะรอยของมันไปมันคงทิ้งร่องรอยไว้บ้างละ รุ่งเช้าวันต่อมาหลังจากพากันกินข้าวหลามกับเนื้อแห้งเสร็จแล้วทั้งสามคนก็ออกเดินทางทันที โดยเดินแกะรอยตามที่เห็นเจ้าเสือสมิงร้ายกระโดดหายไปทางทิศตะวันตกของลำห้วยเมื่อคืนนี้ ซึ่งสังเกตเห็นรอยเท้าของมันอย่างชัดเจนเหมือนมันจะเจตนาทิ้งร่องรอยไว้อย่างมีเลสใน ทั้งพรานอาจพรานผุยและทิดสุขเดินตามร่องรอยของเสือสมิงไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ปรากฏเห็นเจ้าเสือสมิงนั้นแม้แต่เงา จวบจนดวงตะวันคล้อยบ่ายจึงต้องหาต้นไม้ทำห้างนอนให้ทันก่อนที่ดวงตะวันจะตกดิน ซึ่งก็ได้ต้นมะเดื่อใหญ่ข้างลำห้วยจึงได้รีบหาไม้มาทำห้างให้ทันกับเวลาที่ใกล้จะมืดค่ำลงทุกที จากนั้นก็พากันทำข้าวหลามกินรองท้องก่อนที่จะพากันขึ้นไปบนห้าง ประมาณห้าทุ่มเศษๆพระจันทร์เสี้ยวลอยอ้อยอิง เหมือนจะคอยเอื้อเฟื้อส่องแสงรำไรให้คนที่อยู่บนห้างได้มองเห็นสภาพรอบกายได้บ้าง พรานผุยนั่งนิ่งเงียบ ทอดสายตามองไปรอบๆที่พักสังหรณ์ใจเหมือนเจ้าเสือสมิงกำลังจะมาปรากฏกายให้เห็นในอีกไม่ช้า แต่เมื่อได้สังเกตสภาพการเห็นว่าเป็นปกติแล้วมองไปดูพรานอาจกับทิดสุขก็เห็นกำลังนอนหลับด้วยความอ่อนล้าจึงปล่อยให้คนทั้งสองหลับให้เต็มที่ เพื่อให้มีกำลังวังชาเดินทางในวันรุ่งขึ้น แล้วหันกลับมานั่งอยู่เงียบๆคิดถึงเมื่อคราวที่เป็นทหารไปรบที่เวียดนาม นึกถึงเหตุการณ์เมื่อคราวร่วมกับผองเพื่อนต่อสู้กับทหารเวียดกง จนเป็นที่กล่าวขานของชาวต่างชาติที่กล่าวขวัญถึงความเด็ดเดี่ยวอาถรรพ์เก่งกล้าสามารถของทหารไทย นึกถึงภาพที่เพื่อนร่วมรบล้มพลอยเมื่อถูกยิงในคราวที่ถูกทหารเวียดกงโอบล้อม แต่ทหารไทยทุกคนก็ไม่มีอาการหวาดหวั่นด้วยความไม่ประมาท หลายคนต่างหยิบเอาพระเครื่องที่ได้รับ ทั้งจากพระอริยเจ้าและจากพ่อแม่ ตลอดจนผู้ที่เคารพนับถือได้มอบให้ก่อนจะออกเดินทางไปรบ ซึ่งการออกรบในแต่ละครั้งนั้น ทหารไทยบางคนก็ได้รับบาดเจ็บจากการเข้าประจันบานอย่างหาญกล้า บางคนก็รอดพ้นปลอดภัยกลับมาแบบไม่น่าเชื่อ นึกถึงเหตุการณ์ที่เข้าประจันบานแล้วถูกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก ของทหารเวียดกง ยิงเข้าเต็มหน้าอกจนหงายหลังล้มทั้งยืน แต่ก็รอดพ้นจากเงื้อมือของมัจจุราชมาได้แบบไม่คาดคิด ในความเชื่อและความศรัทธาส่วนตัวนั้น ก็คงด้วยอานุภาพชายผ้าถุงของแม่ที่มอบให้ด้วยความรักความห่วงใย พรานผุยน้ำตาซึมเมื่อนึกถึงภาพตอนที่แม่ยื่นชายผ้าถุงให้ ก่อนจะออกเดินทางไปรบที่เวียดนาม ซึ่งบัดนี้ แม่ท่านได้จากไปนานแล้ว ที่มีติดกายอยู่ขณะนี้ก็เพียงชายผ้าถุงของแม่ และกระสุนเงินที่ติดถุงมาซึ่งตาปะขาวได้มอบให้เมื่อตอนที่เข้าป่าและหลงทางเมื่อเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมา แต่ในสถานการณ์ที่เป็นอยู่นี้ กระสุนเงินก็ไม่มีประโยชน์แม้แต่น้อยเพราะเป็นกระสุนแบบเม็ดกรวดที่ใช้กับปืนแก๊ปเท่านั้น แต่ปืนที่ถือมาในคราวนี้เป็นปืนลูกซองยาว ในขณะที่พรานผุยกำลังนั่งคิดอะไรเพลินๆอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงใบไม้แห้งดังกรอบแกรบมาทางตะวันตก พรานผุยหันขวับมองไปทางต้นเสียงที่ได้ยินนั้นทันที แล้วก็เห็นเจ้าเสือสมิงคู่แค้นกำลังเยื้องกายเข้ามาอย่างไม่สะทกสะท้านเหมือนมันจะรู้มาก่อนแล้วว่ามีคนอยู่บนห้าง พรานผุยยื่นมือไปสะกิดพรานอาจและทิดสุข ซึ่งก็ได้ลุกขึ้นนั่งด้วยสัญชาตญาณ ถ้ามันเข้ามาถึงใต้ห้างแล้วยิงได้เลยนะ พรานอาจกระซิบบอกพรางกระชับปืนขึ้นเตรียมพร้อม เจ้าเสือสมิงเดินเข้ามายืนอยู่ใต้ห้างอย่างลำพอง แล้วแหงนหน้าขึ้นมาบนห้างพร้อมกับเสียงปืนทั้งสามกระบอกที่สาดลงไปใส่ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งป่าแบบไม่ให้มันตั้งตัว เจ้าเสือสมิงร้องโฮกผงาหงายเพราะนึกไม่ถึงว่าจะถูกเล่นงานแบบสายฟ้าแลบแบบนี้มันวิ่งวนไปเวียนมาอยู่สามสี่รอบก็กระโจนหายไปกับความมืด มันคงนึกไม่ถึงนะว่าพวกเราจะเล่นงานมันแบบไม่ให้ตั้งหลักแบบนี้นะ <laughs> ทิดสุขพูดออกมาแบบสะใจซึ่งพรานอาจได้พูดออกมาว่า มันคงมาแค่หลอกล่อพวกเราเท่านั้นแหละ แต่มันจะไม่ลดละที่จะจัดการกับพวกเราดอกนะอย่าเผลอก็แล้วกัน ดูเหมือนมันจะไม่กล้าประจันหน้ากับพวกเราเลยนะพรานอาจสองครั้งแล้วที่มันวิ่งหนีพวกเราไปนะหรือว่ามันกลัวพวกเราหือ <laughs> ทิดสุขพูดออกมาเหมือนได้ใจก่อนที่พรานผุยจะพูดออกมาว่า จะให้มันกลัวนะไม่มีทางหรอกอย่าลืมสิว่ามันเป็นเสือสมิง คอยดูสิอีกไม่นานนักหรอก พวกเราจะต้องได้เจอกับมันแน่อย่าประมาทก็แล้วกัน เช้าวันที่สามที่พรานอาจพรานผุยและทิดสุขดั้นด้นตามรอยของเจ้าเสือสมิงจอมโหดอย่างไม่ลดละ ซึ่งก็ดูเหมือนเจ้าเสือสมิงเจ้าเล่ห์นั้นจะแกล้งทิ้งร่องรอยให้เห็นไปตลอดทาง ซึ่งก็เป็นข้อสังเกตทั้งของพรานอาจและพรานผุยว่าเป็นร่องรอยที่ไม่ปกติแน่ และคอยเตือนกันอยู่เสมอว่าให้รอบคอบหูไวตาไวจะประมาทไม่ได้เลยถ้าเผลอเมื่อไหร่เป็นอันเสร็จมันแน่ ดวงตะวันใกล้จะเลียยอดไม้ ในขณะที่ทั้งสามพรานได้เดินทางมาถึงลานหินซึ่งอยู่ติดลำห้วย มีน้ำไหลเอื่อยๆอยู่ไม่ขาดสาย มองข้ามลำห้วยไปสักสิบกว่าเมตรเห็นเป็นหน้าผาและหลืบหินสลับซับซ้อนและลึกลับยังไงพิกล ห่างจากลำห้วยขึ้นไปจะหาต้นไม้ใหญ่พอที่จะทำห้างพักสักต้นก็ไม่มี ไกลออกไปก็เป็นป่าเพกป่าจิกต้นเล็กๆกระจายไปทั่ว เวลาก็คล้อยค่ำไล่หลังมาอย่างกระชั้นชิด เมื่อเวลาจวนเจียนจะมืดค่ำ จึงตัดสินใจพากันหาไม้มาทำห้างบนต้นไฮหินข้างลำห้วย ซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่มากนักและมีคบคาสูงจากพื้นดินไม่ถึงสี่เมตร แต่ก็จำเป็นต้องเอาต้นไฮหินต้นนี้เพราะไม่มีเวลาอีกแล้ว ด้วยเวลาที่จำกัด การทำห้างจึงทำแค่เพียงได้นั่งพักหากง่วงนักก็คงจะพองีบได้บ้างเท่านั้น ท่ามกลางค่ำคืนที่หนาวเหน็บพระจันทร์เสี้ยวส่องแสงมายังลานหินจึงพอสังเกตเห็นสภาพแวดล้อมได้พอสมควร แต่ทุกคนก็รู้สึกว่า ในสถานที่แห่งนี้และสภาวะรอบกายในยามนี้ ดูมันวังเวงอย่างบอกไม่ถูก ทั้งสามคนได้แต่นั่งอยู่เงียบๆแทบจะไม่พูดอะไรกันถ้าไม่จำเป็นเพราะไม่ไว้ใจในสภาพที่เป็นอยู่นี้ จวบจนเวลาล่วงเลยหกทุ่มทั้งสามพรานก็ต้องสะดุ้งเมื่อกลิ่นสาบสางคระคลุ้งเข้ามา พรานผุยหันไปมองพรานอาจเหมือนจะถามแต่ก็ไม่พูดว่าอย่างไร ซึ่งพรานอาจได้หันมามองหน้าทิดสุขแล้วหันมามองหน้าพรานผุยก่อนจะกระซิบออกมาว่า มันกำลังมา ทิดสุขรู้สึกหวาดผวาขึ้นมาจนเหงื่อท่วมกาย เมื่อมองลงไปข้างล่างที่สูงจากพื้นดินเพียงสามเมตร จนพรานผุยยื่นมือมาตบไหล่เบาๆเหมือนจะเตือนให้ตั้งสติ เพียงชั่วอึดใจร่างอันมหึมาของเจ้าสมิงจอมโหด ก็เดินข้ามลำห้วยมายืนตระหง่านอยู่กลางลานหินอย่างองอาจ แล้วส่งเสียงขู่เหมือนจะข่มขวัญคนทั้งสามให้กระเจิง จากนั้น ก็เดินเข้ามายืนห่างจากต้นไฮหินประมาณ สามสี่ วาอย่างไม่สะทกสะท้านต่อคนทั้งสาม ที่มันกำลังมองขึ้นไปดูเหมือนจะท้าทายพรางส่งเสียงขู่จนทิดสุขขนหัวลุกหัวชัน พรานอาจหันไปมองพรานผุยและทิดสุขพร้อมกับยกปืนขึ้นประทับไหล่ แล้วหันมาพยักหน้าให้คนทั้งสองจากนั้นเสียงปืนทั้งสามกระบอกก็คำรามลั่นออกมากึกก้องสนั่นป่า สาดกระสุนเข้าใส่ร่างของเจ้าเสือสมิงที่ยืนท้าทายอยู่ต่อหน้าแบบไม่ให้มันตั้งตัว แต่แทนที่เจ้าเสือสมิงร้ายมันจะล้มคลืนลงขาดใจ มันก็แค่เพียงชะงักงันเสียหลักเซออกไปตามแรงปืนเท่านั้นแต่เพียงชั่วพริบตามันก็ทะยานเข้าหาคนทั้งสามแบบไม่หวาดหวั่น ทั้งสามพรานสาดกระสุนเข้าใส่เจ้าเสือสมิงร้ายอย่างไม่ยั้งมือแต่มันก็เพียงสะดุ้งผงะหงาย พรางส่งเสียงร้องแผดลั่นอย่างเดือดดาลและพยายามวิ่งเข้าหาอย่างเคียดแค้น จนในที่สุดมันก็โจนทะยานขึ้นตะปบห้างที่ไม่มั่นคงนักจนพังคลืนลงมาพรานอาจตะโกนบอกให้พากันวิ่งไปที่โขดหินที่อยู่ข้างๆลำห้วยเพื่ออาศัยเป็นที่ป้องกันด้านหลังพรางสาดกระสุนเข้าใส่เพื่อไม่ให้มันตั้งหลักได้ แต่ก็เหมือนทำให้มันเคียดแค้นขึ้นอีกเป็นหลายเท่า เสียงแผดร้องสนั่นไปทั่วทั้งป่ากระทบหน้าผาดังหึงหึงเจ้าเสือสมิงทะยานพุ่งเข้าหาคนทั้งสามอย่างบ้าคลั่ง จนแตกกระเจิงไปคนละทิศละทางล้มลุกคลุกคลานไปตามๆกัน และเหมือนมันจะได้ใจได้โอกาสที่เห็นทิดสุขเซถลาไปชนโขดหินจนล้มลงจึงโจรทะยานพุ่งเข้าใส่แล้วตวัดกรงเล็บเข้าชายโครงของทิดสุขจนร้องลั่น กระเด็นลอยไปตกข้างลำห้วยหัวกระแทกก้อนหินเสียงดังตึกแล้วแน่นิ่งไปเลือดทะลักแดงเถือกออกมาอย่างน่าใจหาย ในขณะที่เจ้าเสือสมิงร้ายได้ใจกำลังจะพุ่งเข้าซ้ำหวังขย้ำคอของทิดสุขให้แดดิ้นพรานผุยซึ่งกำลังถลันลุกขึ้นยืนเห็นดังนั้นก็ปล่อยกระสุนเข้าสกัดจนเจ้าเสือสมิงร้ายชะงักงันแล้วหันมาพุ่งเข้าหาพรานผุยอย่างโกรธแค้นตวัดกรงเล็บเข้าหัวไหล่จนพรานผุยกระเด็นไปกระแทกกับโขดหินเสียงดังตึงเลือดแดงเถือกอาบเสื้อจนชุ่มโชกปืนลูกซองยาวกระเด็นออกจากมือไปกระแทกเข้าข้างโขดหินหักสะบั้นในทันใด ซึ่งเจ้าเสือสมิงยังกระโจนพุ่งตามติดแบบไม่ปล่อยโอกาส ในขณะที่พรานผุยล้มกลิ้งไปกลิ้งมาพลิกร่างหลบกรงเล็บของเจ้าเสือสมิงร้ายอย่างพลวันอยู่นั้นพรานอาจถลันลุกขึ้นยืนถอดมีดหมอออกจากเอวแล้ววิ่งเข้าหาเจ้าสมิงจอมโหดพร้อมกับกระแทกปลายมีดหมอเข้าข้างชายโครงของมันจนร้องลั่น เลือดดำคล้ำไหลทะลักออกมาเซถลาออกจากร่างของพรานผุยแล้วหันมาทะยานเข้าใส่พรานอาจอย่างเคียดแค้นแล้วตะปบกรงเล็บเข้าหน้าอกของพรานอาจจนหงายหลังล้มทั้งยืนเสื้อขาดกระจุยเลือดไหลอาบชุ่มโชกไปทั่วแผ่นอกซึ่งเจ้าสมิงมหาการได้ทะยานตามติดพรานอาจแบบไม่ให้ตั้งตัวติดหวังพิชิตพรานอาจด้วยกรงเล็บและคมเขี้ยวให้ได้ พรานอาจจุกแทบหายใจไม่ออกและปวดหนึบๆที่หน้าอกแต่ก็ไม่ปล่อยโอกาสให้เจ้าสมิงร้ายทะยานเข้าซ้ำได้พลิกตัวหลบด้วยสัญชาตญาณมือยังกำมีดหมอแน่นแต่ก็ไม่มีโอกาสลุกได้เพราะเจ้าเสือสมิงร้ายกำลังบ้าระห่ำทะยานตามติดตวัดกรงเล็บซ้ายขวาถากร่างไปมาจนทุลักทุเล พรานผุยที่นอนเก้เก้อยู่ไม่ห่างพยายามฝืนกายลุกขึ้นอย่างเจ็บปวดก่อนจะกลั้นใจเอาสองมือกำพันท้ายปืนหวดเข้าใส่หัวของเจ้าเสือสมิงจอมโหดเสียงดังโพรจนร้องลั่นหัวขมำชะงักงันไปชั่วครู่ ยังไม่ทันที่มันจะหันกลับไปเล่นงานพรานผุยพรานอาจได้โอกาสจ้วงมีดหมอกระซวกเข้าลำคอจนมันร้องลั่นสะเทือนไปทั้งป่าเลือดไหลทะลักลาดไปตามท้องพรานอาจไม่ปล่อยเวลานาทีทองมือกำมีดหมอแน่นก่อนจะกระแทกปลายมีดหมอแทงซ้ำเข้าในซอกคอจนมิดด้ามจนเจ้าเสือสมิงมหาการสะดุ้งเฮือกร้องลั่นอย่างโหยหวนแล้วล้มคลืนหมดโอกาสที่จะลุกขึ้นมาต่อกรอีกต่อไป เพราะมีดหมอกระซวกทะลุขั้วหัวใจจนมันสั่นสะท้านไปทั้งร่างและก็แน่นิ่งไป ทันทีที่เจ้าเสือสมิงสิ้นใจปรากฏเห็นควันสีดำค่อยๆลอยฟ่องออกมาจากทุกอนูของร่างกายของมัน สักพักก็จางหายไป และทุกอย่างก็กลับมาสู่ภาวะปกติ พรานอาจกำมีดหมอแน่นก่อนจะยกขึ้นสุดแขนแล้วฟาดลงลำคอของเจ้าเสือสมิงจนสุดแรงเกิด และทำอย่างนั้นอยู่สองสามครั้ง หัวของเจ้าเสือสมิงก็ขาดกระเด็นแล้วพรานอาจก็ถอยออกมานั่งหอบแหกๆอยู่ห่างๆพรานผุยเดินกระโผลกกระเพกเข้ามาหา ก่อนจะนั่งลงไม่ห่างนัก แล้วได้พูดออกมาว่า จบเรื่องกันสักทีนะคราวนี้นะ เออ กว่าจะล้มมันได้ก็เล่นเอาพวกเราแทบจะไม่รอดเหมือนกันนะพรานอาจ พรานอาจหันไปมองทิดสุขที่เพิ่งฟื้นและกำลังจะเดินเข้ามาในอาการที่ไม่ต่างกับพรานผุยนักก็จะพูดกับพรานผุยว่า นี่ยังดีนะ ที่มันไม่ใช่เสือสมิงอาคม ไม่งั้น ก็ไม่แน่ว่าพวกเราจะรอดหรือไม่นะ แต่ก็ดีแล้วละ อย่าให้มันมีเสือสมิงทั้งสองอย่างนั่นแหละจะดีกว่า ผู้คนจะได้พากันอยู่อย่างสงบสุข อ้าวเป็นไงล่ะทิดสุขไหวไหม พอพูดจบพรานอาจก็หันไปทางทิดสุขพร้อมกับร้องถาม ซึ่งทิดสุขได้กระอ้อมกระแอมตอบออกมาด้วยอาการที่ยังเจ็บอยู่ว่า ไม่ไหวก็ต้องไหวละพรานอาจ ที่นี่มันบ้านเราซะเมื่อไหร่ ไม่ไหวก็ต้องเดินกลับบ้านให้ไหวละ หมดเรื่องกันสักทีนะ เกิดมาเพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละเสือสมิงนะสาธุ ขออย่าให้ข้าได้เจออีกเลย แต่ข้าก็ยังสงสัยอยู่นะว่า ขนาดพวกเราใช้ปืนยิงมันตั้งสามกระบอกไม่เห็นว่ามันจะเป็นอะไรเลย แล้วอีกแค่มีดเล่มเดียวเนี่ยเอาเจ้าเสือสมิงลงได้อย่างไร ข้านี่แปลกใจจริงๆพรานอาจ พรานอาจหัวเราะฮือๆก่อนจะพูดออกมาว่า <laughs> เอาเถอะ จัดการมันลงได้ก็นับว่าดีโขแล้วล่ะ หมู่บ้านของพวกเราจะได้เป็นอันทำมาหากินสักทีนะ ส่วนเรื่องมีดเล่มเดียวที่จัดการเจ้าเสือสมิงลงได้นะ เอาไว้ไปถึงบ้านแล้วข้าจะเล่าให้ฟังนะ นอนพักสักหน่อยเถอะ ฟ้าใกล้จะสางแล้ว รุ่งเช้าจะได้กลับบ้านกัน พอเช้าตรู่หลังจากทั้งสามพรานพากันกินข้าวเสร็จก็พากันรีบกลับบ้านพร้อมกับหัวของเจ้าเสือสมิงมหากาฬ เมื่อภัยร้ายจากเสือสมิงหมดไป หมู่บ้านหนองน้ำคำก็พากันอยู่เย็นเป็นสุขทำมาหากินเป็นปกติสุขเรื่อยมา ขอให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุขมีแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิตตลอดไป ขอขอบพระคุณครับ